ใช่
มันขันอยู่เมื่อเช้าก็เลยจับมันมา
เดี๋ยวพามาดูไก่เนี่ยนะ
เห็นมันขันอยู่เขาก็เลยเอาคุมเอาตุ่มครอบมา เนี่
ไม่ใช่มาดู
ย
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
พร้อมนี่พร้อมหูใหญ่มาก
พร้อมแล้วนะ
ใหญ่มาก
หนึ่ง สองสาม
EP หน้านะครับมีเมนูเกี่ยวกับปลาดุกนะครับแสดงว่าตัวนี้แหละตาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่อะไร
โบyoshi channel
ต้องงี้ต้องพูดให้มันสนุกสนานแบบนี้อ่ะ
ตื่นเต้นหน่อย
EP นี้ครับทุกคนต้อนรับศักราชใหม่ทุกคนเลย
เย้
สวัสดีปีใหม่ 2560
ไม่ใช่ 2,500 ถูกแล้ว
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
อ้าว กูยังพูดไม่จบเลยอ่ะจบไหมวะ
64
2564 หรือว่าปี
4
2021 นั่นเอง
หรือว่าเป็นปี ชวดฉลูขาลเฉาะมะโรง
ช่วยจูจานเจาะอะไรช่างมันเถอะอ่ะ
ปีหนูปีหนูปีนี้เป็นปีฉลู
เริ่มต้น ปีหนูเหรอเริ่มต้นปีหนูไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการอะไรใหญ่ๆต้นปีปุ๊บมันมีอะไรใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรใหญ่ๆเข้ามาในบ้านเสมอเส้น18ล้อพุ่งเข้าบ้าน
ใช่ ไม่เอาดิ
ไม่เอาเหรออ๋อมันจะต้องมีอะไรใหญ่ๆขึ้นมาเสมอนะครับทุกคน
อะไรเอาไหมเมื่อกี้
ฮะ
จะเล่นไหม
ทำไมอ่ะ
เอาอีกมันยัง
พอแล้วมึงขัดแล้วใครก็ไม่เล่นซ้ำเล่นซ้อน
มันเร็ว
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูของที่ทุกคนแบบรอคอยมาประมาณแบบปีที่แล้วนี่แบบครึ่งปี
รอคอย เอาง่ายๆก็ตั้งแต่
มึงไม่เคยได้ดู
ทุกคนรอมากแล้วก็ขอมาแล้วเราก็พยายามทำให้แต่เราก็ไม่เคยทำได้แต่ว่าวันนี้
รอสุดๆพยายามสุดๆใช่ มาแล้ว
ทุกคนเป็นจริงความฝันทุกคนเป็นจริง
แบบถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายด้วย
ผ่านตม.
แน่นอน
กงสุล
แน่นอน
มึงเข้ามาทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อดีกว่า
นั่นแหละ
นี่ครับคุณบุญยัง นี่พ่อนี่เดี๋ยวพาไปดูหน่อยอะไรที่พ่อจับมาเมื่อเช้า
อ๋อ
นี่
น้ำมันขึ้นไง ก็เลยขึ้นมา พ่อก็เลยเอาสวิงตักได้เลยตัก
โอ้ยง่ายจังวะ
เดี๋ยวไปดูสิว่ามันใหญ่ขนาดไหน ลองไปดูสิ
ไปดิ
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกด้วยแต่ผู้ขนาดเขารู้แล้วแหละ เห็นตั้งแต่หน้าปกก็แหละเฮีย มันก็คือปลาดุกนั่นเองไปดูกันดีกว่าแม่งใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มาก
อสุรกายยักษ์ในบ่อพ่อนั่นเอง
มาถ่ายไปแล้วเหรอ
ไปดูกัน
ถ่าย
นี่ก็คือซุมนี่ก็คือไก่ที่พ่อจับมาเมื่อเช้ามันขัน
ใช่
อยู่เมื่อเช้าก็เลยจับมันมา
เดี๋ยวพามาดูไก่เนี่ยนะ
เห็นมันขันอยู่เขาก็เลยเอาคุมเอาตุ่มครอบมา
<laughs>
เนี่
ไม่ใช่มาดู
ย
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
พร้อมนี่พร้อมหูใหญ่มาก
พร้อมแล้วนะ
ใหญ่มาก
หนึ่ง สองสาม
ดูดิ
โอ้
เป็นไง
ปลาอะไรอ่ะ
เป็นไง
โคตรใหญ่
ปลาอะไร
ไหนตัวเอาแขนไปทาบไปเทียบดิ ดูดิ
ไม่ได้แล้วเฮ้ยมันยิ่งกลัวๆอยู่นะเว้ย
ใหญ่ไหม
ตัวโคตรใหญ่อะแขนตัวสองอันอะต่อกันอะ
เชี่ยเนี่ย น่ากลัวมากอ่ะใหญ่จัด
เฮ้ยเชื่องแท้
มันอยากจะโชว์ตัวไง
นี่ก็คือต้อนรับศักราชใหม่ปีใหม่ของเราพ่อตักมาเมื่อเช้าเขายังไม่ตื่น
นอนตูดดองอยู่สิ
แล้วพ่อเมื่อเช้าน้ำมันแห้งเหรอ
แม่ง มาช้าน้ำมันขึ้นไงมันก็เลยเข้ามาตรงนั้นพอเลยเอาสวิงตักมา
อ๋อ ตักง่ายๆเลยเนี่ยนะ
เอ้ามันขึ้นมาบนที่ตื้นยังไงก็ตักง่าย
กูดูดน้ำหมดบ่อยังจับไม่ได้เลย พ่อตักง่ายๆแล้วก็มาใส่อ่าง
อันนิ้วดีดๆเนี่ยหมายมายังไก่เลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย ปลาผูทอง ปลามันรู้ว่าใครเลี้ยงมันตัว
เฮ้ย ยิ้มระวังนะเว้ย
จะกัดปะวะ
ระวัง
นี่ดูให้สะใจไปเลยทุกคน
ดูให้สะใจเลยทุกคนดูความใหญ่ของมัน
ตัวมันลายเหมือนหินอ่อนเลย
นี่เขาเรียกปลาดุกลายหินอ่อน
ลายเหมือนหินอ่อนเลย
คล้ายๆกับวัวลายหินอ่อน
หนีแล้ว
เอางี้
ดูใกล้ๆเลย
เห็นป่ะลายเหมือนหินอ่อน
โอ้โหดูมือดิ
นะอุ้มได้
โอ้
อุ้ยดูดิ อุ้ยมันทำ
ใหญ่มาก เอางี้อาจจะชั่งน้ำหนักไม่ได้แต่เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่ากี่เมตร
ยาวเท่าไหร่
เอาตลับเมตรก่อน
คลิปนี้นะคะได้เห็นปลาดุกของพ่อนะคะอย่างใกล้ชิดเลยไม่จกตาเลยไม่เห็นแค่หัวกระจุมกระจุมเลยคลิปนี้นี่คือเราวัดให้ดูจริงๆนะจากคลิปนั้นที่เราเคยบอกว่าเราจะเอาขึ้นมาวัดให้ได้
ใช่
นี่เรามาดูว่าปลาดุกยักษ์ของพ่อยาวเท่าไหร่ถึงเมตรไหมไปดูกัน
อ่ะมาลุ้นกันทุกคนว่าถึงเมตรไหมทุกคนดูอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้อ่างเนี่ย
ใช่เต็มอ่างพอดีอะ
แล้วมันยืดเต็มอ่างพี่ยิ้มวัดอ่างเลยดีกว่า
ง่าย
เมตรพอดีเลยอ่าง
1 เมตรเลยโอ
เนี่
้
ในอ่างอะปลาดุกงออยู่
ยปลาดุกงออยู่เห็นไหม
ตลับเมตร
แล้วอ่างเนี่ย1 เมตรแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดูดิดูตัวเลขดิ
โอ้1 เมตร1
เห็นป่ะ
เมตรพอดีเลย
เชี่ยปลาดุกอะไรวะ มันคือปลาดุกอะไรอ่ะรัสเซีย
ปลาดุกยักษ์ไง
ดุกอุยดุกอะไรวะเขาเรียกดุกรัสเซียเหรอมันมีชื่อไหม
แล้วเราจะทำยังไงดี
โอ้เดี๋ยวปล่อยก็วันนี้เริ่มต้นศักราชใหม่ของเราเราก็เลยเอาของใหญ่ๆมาให้ทุกคนได้ดูก่อน
ของที่ทุกคนรอคอย
ใช่เราก็เลยแบบว่าให้ดูไปเลยจะได้เลิกเงี่ยนกันสักทีพวกมึงอ่ะใช่ไหม
แล้วเป็นอะไรซีทำไม
เสร็จปุ๊บ ปวดเข่า ฝีแดก
คนอะไรเป็นฝีตั้งแต่ต้นปี
ฝีแดกตั้งแต่ต้นปีทุกคนได้เห็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอากลับไปปล่อยธรรมชาติที่เดิมของเขากลับไปบ้านของเขานะครับเดี๋ยวให้พ่อปล่อยดีกว่าเพราะว่าพ่อเขาตักขึ้นมาไงก็ไม่รู้เนี่ย
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบชัดๆอีกรอบหนึ่ง
มาชัดๆอีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์มากเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะว่าหูจับขึ้นมาพ่อเอาไปปล่อยกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปปล่อย
อ่ะ
ไม่คาวเลยว่ะปลาดุกตัวนี้น่ากินมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์มากเกินไป
อ่ะ
จุดเตายัง EP หน้านะครับมีเมนูเกี่ยวกับปลาดุกนะครับแสดงว่าตัวนี้แหละตายไม่ตายดิตายได้ไงล่ะ จริงอ่ะโอ้โหทำไมน้ำหนักกู79อ่ะ
เออ
79.2
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
79 86อ๋อ7 กิโล
7 โล
ปลา7 กิโล
ปลา7 โลตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลย
ไปสรุปก็คือตัวนี้หนักเท่าไหร่
ประมาณ6 7 โล
ประมาณ
7 กิโล
6 ถึง 7 โล
6 กิโลกว่า
เกือบ10 โล ไปแล้วนะ
อยู่อีกสัก20 ปี
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
อยู่อีกสัก
เอาไ
กลับสู่
20 ปี
ป
บ้าน
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา
ไป
20 ปีลูก
โอ้
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อ่ะไปลูกไปโอ้โห
โอเค
ไปแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่อีก20 ปี
แล้วเขาจะกลับยังไง
ไม่ต้องกลับลงไปทำไมเนี่ย
หายไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ปลาไปแล้ว
มันกลัวทับแย่มันนึกว่าจะเอาไปยาก
โอ้ ขี้หดเลยเมื่อกี้มันนึกว่าโดนแล้ว EP นี้ต้องบอกว่าอาจจะเสียใจที่ไม่ได้ดูวิธีการจับ
สมใจแล้วอ่ะ
แต่ว่า อย่างน้อยก็สมหวังที่ว่าได้ดู
อย่างน้อยก็ได้เห็น
ปกติแล้วนี่โอ้โห วิธีการจับนี่อลังการยิ่งใหญ่
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู วันนี้ตื่นมาปลาดุกรออยู่หน้าห้องโอ้ยยอมเลยสุดยอดมากจริงเป็นไงแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยว่าเฮ้ยแม่งใหญ่ไหมแล้วก็ปลาดุกพันธุ์อะไร
อิ่มอิ่มใจเลย ใหญ่ไหมหรือว่า
และแต่จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีใหญ่กว่านี้
แต่ว่าพ่อ
แต่นี้มันได้ตัวนี้ขึ้นมา
จับตัวนี้ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเราให้เขาดูให้
ยอด
FC ดูปลามาแล้วก็ไม่มีอะไรทำเกี่ยวกับบ่อแล้วดิ
เฮ้ยมีเยอะแยะ
<laughs>
ไอตัวนี้แหละวันไหนมันอาจจะไปอยู่ในกระทะก็ได้
เฮ้ยจะบ้าเหรอไม่เอา
<laughs> ลาเพียงเท่านี้แล้วกันอาจจะเป็นคลิปแบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายเพราะว่าพ่อจับขึ้นมาให้แล้วแต่อย่างน้อยทุกคนก็ได้เห็นความใหญ่ของมัน
ใช่แล้ว ใช่
ว่ามันอยู่ในบ่อนี้
ใหญ่อลังการมาก
alligator
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยว EP หน้ามาเจอว่ามันจะสนุกสนานมากขึ้นไปกว่านี้อีกเท่าไหร่กัน
ใช่แล้ว
เจอกันใหม่ EP หน้าครับชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI Channel ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วย
ครับ
เวลาคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนมาดูก่อนใครเพื่อนเลย
ยอด
คลิปนี้นะคะลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย
อยากได้เสื้อคอมเมนต์มา นี
เร็วๆนี้
่
ตอนนี้ไปอุดหนุนน้ำพริกแม่โบก่อน น้ำพริกพร้อมส่งแล้วนะคะ